มันของความผิดพลาด
จะได้แล้วก็ สักครู่นะครับ ขอเวลาสักครู่ขอเช็ค live stream ตัวเองแป๊บ
จะขอ
เราก็เล่นเพลินเลย
จง ว่าใจและกายจะพอ
ขอเช็ค stream แป๊บนึงนะครับ
ฉันคือดวงจันทร์ที่โคจรอยู่รอบตัวคุณ ที่โคจรอยู่รอบตัวเขา
โอเค น่าจะได้แล้วหรือเปล่า ได้ไหม
ปล่อยเธอตรงตรง
เดี๋ยว
จะขอ
สักครู่นะครับ แค่นี้ผมก็สร้างโลกใหม่ให้เลย โอ้เมื่อกี้ก็เล่นไปค่อนข้างไกลเลยทีเดียว วิ่งไปค่อนข้างไกลเลย เช็ค stream แป๊บนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เปล่าครับ แต่คิดว่าน่าจะได้ หวังว่าจะได้ ค่อนข้างไกลเลยทีเดียว วิ่งไปค่อนข้างไกล คิดว่าน่าจะได้นะ เช็ค stream แป๊บนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เปล่าผมคิดว่าได้แล้ว เดี๋ยวผมตัดไม้ประมาณนี้นะครับ ก็วิ่ง สำรวจกันเลย โลกใหม่ทั้งที
เท่าไร
เดี๋ยว craft เป็นโต๊ะ craft ก่อนละกัน
เท่าไร
ก็ทำเป็นขวาน
ความไป ยัง
เรียบร้อย
ฉัน ที่เธอได้ ไว้
หนังเอ้ยไม่ใช่หนัง ขนแกะ เดี๋ยวไหน stream ไม่ไปปะเนี่ย stream ไม่ไปเลย
หากฉันเท
ชิงจังปะเนี่ย ตะโกนนะครับคุณผู้ชม stream ไม่ไป ว้าวเลย
เธอ เธอให้นานเท่า ฉันไม่ขอสิ่งใดมากมายแต่หากว่าเธอให้อภัยเรา